นี่สุกคาต้นเลยครับ มะละกอฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ เนี่ยมันปีนี้ได้อยู่ต้นเดียวเองนะ เต็มคอเลย ส้มตำก็แล้ว แกงส้มก็แล้วนะฮะ สับผัดไข่ก็แล้วนะ วันนี้ถึงคิวสุกคาต้นนะ ระบบถ่ายคล่องเลย วิตามินล้วนๆ ปลอดสารพิษ ปลอกเลยครับ เนี่ยได้กินลูกหนึ่ง ได้กินสุกนะครับ นะ ก่อนหน้านี้ทำไปหลายเมนูละ นะ ปอกตรงนี้แหละ ทิ้งมันตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวมันกลายเป็นปุ๋ย ล้างน้ำเอาเม็ดออกก่อน นะ เก็บเม็ดไว้ เดี๋ยวไว้ตากแห้งแล้วก็ นะ ฤดูฝนนี่เอามาโรยๆ ปลูก นะ ปลูกให้เต็มบ้านเลยนะครับ ประโยชน์นักหนา นี่ไม่ต้องไปซื้อไปหา หั่นเป็นชิ้น เดี๋ยวเข้าตู้เย็นไว้ก่อน เนี่ยมื้อเย็นๆ เนี่ยมื้อเย็นนี่ไม่กินข้าวละ นะ กินผักผลไม้ โอเค ค่อยๆ ทำไป ระวังมือนะครับ
สถานเพลิงศพจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ 22 ธันวาคม โดยช่วงเช้าจะมีพิธี
เยอะนะ แต่คนสูงอายุอยู่สองคนนี่กินเนี่ย โอ้ย เนี่ยเหลือเฟือ นะ เรียงเรียงเข้าไว้ใส่อับพลาสติกนะ พลาสติกคุณภาพหน่อยนะครับ นะ ใช้เสร็จแล้วก็ล้างแล้วเก็บปิดฝาเรียบร้อยเข้าตู้เย็นเลยครับ